สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับสาวกัญญาคนบ้านนอกคือเก่าเนาะค่ะ มากินเนื้อจุ่มในกันเนาะค่ะหมูกระทะมื้อนี้จะพาสามีหัดกินหมูกระทะเนาะค่ะว่าสิแซ่บบ่แซ่บกับหมูกระทะของสาวกัญญาที่เฮ็ดไว้เนาะค่ะ ก็จะเป็นผัก แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดเนาะค่ะ ของสาวกัญญาเองค่ะที่เฮ็ดน้ำจิ้มไว้ แล้วก็หมูหมัก มากินในกันเด้อพี่น้อง หมูกระทะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Ciao.
สวัสดีค่ะ
มากินในกันเนาะค่ะพี่น้องสำหรับหมูกระทะมื้อ
Maya,
นี้
metti la bicchiere.
น้ำจิ้มรสเด็ด ถ้าสามีฝรั่งหัดกินหมูกระทะ เปิดปลั๊กหน่อยสิไหมมิ้น
Mm?
ทั่วบ้านๆเนาะค่ะพี่น้อง คนบ้านนอกพาลูกพาเต่าแสบนัวคือเก่าจ้า กับมุมดอกไม้สวยๆคือเก่าค่ะ
มื้อนี้เมนูพิเศษ สำหรับแม่บิน
มื้อนี้ เด็กๆอยากกินหมูกระทะก็เลยพาเด็กๆกินหมูกระทะจ้ะ กระทะนี่ก็ได้มาแต่ไทยนี่แหละพี่น้องหอบมา มาแสบในกันเด้อค่ะ
Facciamo quindici minuti.
เด็กๆอยากกินหมูกระทะและสามีอยากลองกินหมูกระทะ กับเด็กๆเบิ่งเนาะจ้ะ กับน้ำจิ้มรสเด็ดคือเก่าจ้า น้ำจิ้มที่ สาวกัญญาได้เฮ็ดไว้เนาะค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มหมูกระทะ แซ่บนัว เหนียวข้นๆเนาะค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มหมูกระทะของสาวกัญญา เดี๋ยวคลิปต่อไปสาวกัญญาจะ มาเฮ็ด สูตรมักหมูกระทะและก็ สูตรน้ำจิ้มหมูกระทะของสาวกัญญาเองค่ะ แบบบ้านๆนอกเนาะค่ะ การที่เฮาแบบ มาอยู่ยุโรปเนาะพี่น้อง บางเทื่อก็ซื้อน้ำจิ้มแบบเป็นขวดมันก็อาจจะบ่นัวถึงใจคือที่เฮาเฮ็ด ก็ต้องมาเฮ็ดเอาเองเนาะค่ะ ถึงมันจะแซ่บ ลองเบิ่งเนาะค่ะให้พ่อใหญ่ฝรั่งกับบ่เผ็ดปานใดดอกพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มกินพริกได้แน่เนาะจ้ะเฮาก็มา ชมเพิ่นกินเลยจ้ะ กับน้ำจิ้มรสเด็ดของสาวกัญญา พาลูกพาเต่ากินแสบนัวคือเก่าครอบครัวตัวกลมเนาะค่ะ
Anche dentro un po' di cose lì dentro.
ครอบครัวตัวกลมคือเก่าจ้า
I funghi, i funghi,
Cosa?
เดี๋ยวสาวกัญญา
i funghi lì qua dentro.
Anche qui insalata.
เติมเห็ดลงในหม้อเลยเนาะพี่น้องให้ท่านผู้ ชมได้เห็นเลย
Mi fa un mi fa un po' di insalata, mi.
สาว กัญญาพาครอบครัวกินหมูกระทะแบบใด
Abbiamo una foglia di insalata.
แซ่บๆนัวๆจ้า
È una foglia,
วาเลนติโน่เรียกท่านผู้ชมมากินหมูกระทะกับติโน่หน่อยสิคะ
Tutto.
eh, non
ก็มีแครอทมี
Thank you.
เห็ดแชมปิญญองนี่แหละเนาะค่ะ
Pak
แล้วก็ ผักคะน้าฮ่องเต้เนาะค่ะที่สาวกัญญาซื้อมาแต่ ในห้างเพิ่นอันนี้ เอาวุ้น เส้นมาใส่หน่อยสิคะไมมิ้นเอาลูก
Questa parte è rossa, papà.
ชิ้น เอาเต้าหู้ใส่ให้เรียบร้อยจ้ะ
Questa parte è rossa.
Dopo un po' di granchio lì,
แซ่บๆในกันเด้อพี่น้อง
anche il granchio.
กันในวันหยุดของสาวกัญญาเนาะค่ะวันหยุดของเด็กๆกันเลยพาเด็กๆเฮ็ดหมูกระทะกินเลยค่ะ
Quando?
Mm, sì.
เด็กๆอยากกินเมนูหมูกระทะแล้วมาเบิง สามีหัดกินหมูกระทะนำค่ะ เพิ่นสิชอบหรือว่าเพิ่นจะแบบใดเพิ่นจะ แซ่บบ่
Chiudi il tappo.
Metti il tappo là. Di là, di là.
ฟ้าก็เนาะแป๊บนึง
Dove vai?
มากินเลยค่ะวาเลนติโน่ไอ้แล้วมานั่งลง
Ya pak choi do shop.
อ๋อชอบปักชอย ผักคะน้าฮ่องเต้พูดสิครับ
Paccada
พูดผักคะน้า
Paccada.
ฮ่องเต้
Hote.
<laughs> พี่น้อง บอกไทยบ่ชัดแต่ถ้าเบาอีสานเพิ่นจะถนัดกว่าได้ค่ะพี่น้องวาเลนติโนนี่เพราะว่าแม่นี่จะส่วนมากจะเว้าอีสานแน่ แต่ถ้าแม่เว้าไทยเพิ่นก็บ่เอาได้พี่น้องเพิ่นฟังออกรู้เรื่องเบิดแต่ว่าเพิ่นเว้าบ่ได้ แต่ถ้าเว้าอีสานเพิ่นนี่จะถนัดกว่าเนาะจ้ะ เพิ่นก็เว้าได้กว่าภาษาไทยจังซี่จ้ะ
Già spento.
นั่งไว้ก่อน
E dove questo papà?
A parte
เต้าหู้เนาะพี่น้อง
come sedano, cioè tutti
สาวกัญญาก็จะมากินให้เบิ่ง กับน้ำจิ้ม
come sedano.
ที่สาวกัญญาเฮ็ดไว้เนาะค่ะ
Fa un po' il collo.
น้ำจิ้มสูตรหมูกระทะของสาวกัญญา แซ่บๆในกันเด้อพี่น้องน้ำจิ้มเหนียวๆจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งเลยเนาะ สาวกัญญาก็เป็นคนบ้านนอกขอกหน้าคือเก่าแหละค่ะมาโกอินเตอร์
Come sedano, è fatta
คือในซื้อช่องนั่นแหละพี่น้อง <laughs> เอา
un'armatura come sedano,
ตามสเต็ปเจ้าของเลยจ้ะ
ha i filamenti una gamba.
อืม
อร่อยไหม
Buono, mi piace.
No, no, è molto buono.
อืมกินดู
È un tipo di silabo.
Non che faccio.
นัวเนาะ
อร่อย
Eh,
น้ำจิ้มสูตรนี่นัวอีหลีพี่น้อง
Alex, guarda un po' più di qua.
อาจจะบ่สุภาพไปหน่อยนึงเนาะค่ะเหนียวเข้มข้นดีจ้ะ
Mi trovo un po' di acqua.
น้ำจิ้มสูตรนี่
no,
สำหรับหมูกระทะของสาวกัญญาเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าสาวกัญญาสะดวกสาวกัญญาก็จะพาการวิธี หมักหมูกระทะวิธีทำน้ำจิ้มหมูกระทะจ้ะ
Ma io sono mica un coniglio. Dada
เอ๊ะ
Dada bibido.
แซ่บในกันเด้อพี่น้อง
แซ่บๆด้วยกันเด้อพี่น้อง
Papà, papà,
อืม
อร่อยไหมจิโน่
Alla papà.
อร่อยมากๆจิโน่วะ
Alla papà.
นานๆจะกินที่พี่น้อง
อร่อยมากๆอืม
อร่อยมากๆแซ่บไหมที่รัก กินกับมันจ่าเลย
Buono, buono. Anche la salsa buona.
เผ็ดไหมเผ็ดนิดนึงใช่ไหม
Piace il
หมูนิ่ม
สามีเพิ่นนะน้ำจิ้มแซ่บแห้งพี่น้องน้ำจิ้มแซ่บหลายแซ่บหลาย
Sì.
แซ่บมือแสบ
แซ่บหลายประมาณแซ่บหลายแซ่บหลายเพิ่นหลังฮัดบอกไทยพี่น้องฮัดกินเนื้อจุ่มครั้งแรกสาวกัญญากะส่วนมากกะเฮ็ดกินอยู่พี่น้องแต่ว่า
Tu guardate io.
จะกินกับลูกสองสามคนสองคนกับลูกเนาะค่ะสามคนกับไม่มิ่นสามีเพิ่นกะบ่ใครกินน้ำปานใด
Mm.
บัดนี้เพิ่นก็เริ่มมาหัดกินน้ำแซ่บหลายเพิ่นนะ
Vabbè.
กินให้อิ่ม เปิดฝาหม้อหน่อยสิแม่มิ้นแม่จะตักน้ำซุป
Penso che mi serve ancora l'acqua.
Vedi?
ฝาหม้อวางไว้ก่อนเดี๋ยวเอาเอากินไปก่อน
Bene.
เดี๋ยวเอานี่ให้สามีก่อนแซ่บหลายพะไยฝรั่งนะวะกับแครอทต้มเนาะค่ะ
Un po' di funghi.
กินในกันเด้อพี่น้อง
Un po' di funghi.
บริฟุ้งที่
Sì,
Mm.
tanti funghi, un po' di paddock.
เดี๋ยวเอาเห็ด
Un po' di pak choi.
เอา พี่โน่หนูเอาเต้าหู้ไหมคะเนี่ย
No.
ไม่เอาพี่โน่ก็ชอบกินเต้าหู้พี่น้องแต่ว่าถ้าใส่ขนมจีนเพิ่นจะกินอยู่จ้ะ
Aspetta se tranquillo.
ถ้าแซ่บใส่ขนมจีนเพิ่นนะ
Tu c'ho แป้ง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มรสเด็ด อืม
Pak choi.
วาเลนติโน พี่น้องหนูจะเอาหมูปิ้งไหมไม่จุ่มเอาไหมคะ
Sì.
อืมอืมลองกินดูค่ะ
Adesso basta.
ติดมันนิดนึงกับอะไรพี่น้องเอ้ยมาเล่นที่โหน่กินหมู เขาจะกินแต่ไอ้บิลักกี้ย่างนี่เลยเนาะค่ะฮอทดอกบิลักกี้ย่างตัวหนึ่งบาเลนติโน กินให้ท่านผู้ชมหน่อยดูหน่อยสิคะที่รัก
Mm?
มันจะแปล มันกวัดดะ อร่อยมากๆ
Allora,
เขาเรียกว่าเฮ็ดอีหยังนั่น เฮ็ดอะไรบ้าง อืม
เราก็ยาตักทีนึงเนาะค่ะ เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองซื้อมาจากร้านเอเชียพี่น้อง เดี๋ยวก่อนนะสาวกัญญาจะให้คลิปแบบว่า สาวกัญญาไปร้านเอเชียเนาะค่ะมีหยังแน่ที่สาวกัญญาซื้อมาในครัวเรือน ที่สาวกัญญาได้มาอยู่ยุโรปนี่เนาะค่ะ
อืมกรอบ
อร่อยมากๆ เติมผักเติมเห็ดไปก่อนนะคะ
Ja, quando io mangi tanto i funghi qua, eh, ma che formaggio matto.
เห็ดเข็มทอง
Cosa?
Funghi?
Che va
Ma formaggio?
กินกันเด้อพี่น้องเด้อสุๆซาๆจังสี่เลยเนาะค่ะ
Io non ho formaggio.
Posso provare uno?
Aspetta.
คนบ้านนอกมาโกอินเตอร์ พาลูกกินในหมูกระทะ
Aspetta che non è ancora cotto.
Panino sa di mangiare il formaggio.
Mm.
Un po' stranino.
โอ้ยน้ำจิ้มนี่นัวขนาดเนาะ
Mette nuova.
สูตรนี่เหนียวเข้มข้นไอ้นี่เข้มข้นดิสูตรนี่ กำลังพอดีจ้ะ
Dov'è il coso? C'è ancora mais, no?
Sì, sotto. Ma sì, tutta quella roba lì.
Capito? Ho capito.
Sei pieno, vale.
Sì, sto pieno.
โอ้ยแซ่บหลาย
Hai mangiato poco, non detto niente.
อืม
Sì, ma adesso sono pieno. Se vado che ciao, un, un milione di dam.
Vai.
No, sto qui.
ไปใช้แล้วลูกเท้าอ่ะ
Mm.
È qualche minuto. È un minuto.
Oh, no, no.
Fa qualche secondo il tempo.
Mm.
Un secondo. Adesso vado, ciao.
นี่ไงฝรั่งแล้วหากิน หมูกระทะพี่น้อง
Ciao, Vale.
Ciao ciao. Adesso la cotona.
Buonissimo. Mm.
È piccante te?
Un po'.
ไปยังหัวหลานแล้วหากินหมูกระทะ
Pit.
ยังหัวหลุดเผ็ดบ่
Ciao, mamma mia.
อืมเผ็ดแห้งพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
C'è nanna.
แซ่บมากแซ่บมากมาก
Cioè, no, no.
บ่เป็นแซ่บนะนะ ถึงว่าเราตัดรม
Pit.
ว่าจะบ่หัวรอเพิ่นดอกพี่น้องอ่ะเพิ่นว่าแซ่บนะนะเพิ่นว่าเพิ่นว่าแซ่บมากๆเผ็ดเผ็ดเผ็ดอยู่เผ็ดแต่กระสูพี่น้องเผ็ดแต่กระสูเล่นติโน่นางหัวรอพอพอพอเผ็ดนางหัวรอป้าป๋าเพิ่นเผ็ดแต่กระสูฝรั่งหัดกินหมูกระทะว่าจะบ่หัวรอดอกพี่น้องอดบ่ได้
Andiamo.
แซ่บมากๆว่าแซ่บนะนะปะดะอืม
È stata non piccante questo.
No, quello no.
กินน้ำเสร็จเหงื่อออกจากหัวหลาดน้ำพี่น้องเผ็ดร้ายก็เหงื่อออกโอ้ย
Ciao, nanno.
อดหัวเราเพิ่นบ่ได้พี่น้องก่อยหัดกินหมูกระทะกับลูกกับเมียจังสี่แหละพี่น้องครอบครัวบ้านๆคนบ้านนอกเนาะค่ะกินน้ำเยาะแยกันน้ำ
Pet na na.
ความสุขของคนบ้านนอกโกอินเตอร์เนาะค่ะถ้าลูกพาเต่ากินหมูกระทะ อาจจะบ่หัวเราะเพิ่นดอกพี่น้องครับ <laughs> มันเผ็ด
Ich brauche น้ำ
น้ำไหนเอาน้ำให้ป๊าป๊าหน่อยไหมมิ้น
เดี๋ยวนี้
เอาน้ำให้ป๊าป๊าหน่อยป๊าป๊าเผ็ด เผ็ดแต่กระสู
อร่อยเด้น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มกันนัวนัวพี่น้องเอาช้อนมาที่มามิ้นจะตักน้ำจิ้มไหมมิ้น
Nein.
น้ำจิ้มกันนัวนัวพี่น้องนี่ เพิ่นกระสูข่อยก็ว่าบ่เผ็ดปานใดแต่สำหรับข่อยเนาะค่ะแต่สำหรับฝรั่งเพิ่นกับเผ็ดเนาะ เพิ่นว่าน้ำจิ้มนี่มันแซ่บพี่น้องนัวเพิ่นนะ แต่เป็นภาษาอีสานเฮาก็คือแซ่บนัวเนาะค่ะแซ่บอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเอาผักให้มันนี่ นี่เลยอะสลัดค่ะ พี่น้ำเราก็แซ่บทั้งสูบขี้หมูพ่อแม่พี่น้อง เอา
Oh, no, mamma.
อร่อยมากๆอร่อยมากๆเลยแม่เล่าแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ากินให้กัน แซ่บอีหลีพี่น้อง หมูกับนุ่ม มักขามขึ้นไว้ มักไว้ตอนเย็นกินตอนมื้ออื่นเนาะค่ะหมูมันจะนุ่มเนาะ หมูมักสูตรเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อไปสาวกัญญาก็จะ มาเฮ็ดคลิปการวิธีมักหมูกระทะ แล้วก็วิธีทำน้ำจิ้มเนาะค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ขนาดพ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นที่ทะเลเพิ่นแล้วแซ่บมากๆเพิ่นนะ <laughs> ต้องเผ็ดต้องแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ลูกเต้าเพิ่นก็เริ่มอินกันเบิดละเหลือ พ่อใหญ่ฝรั่งกับข่อยนี่เนาะจ้ะ พี่ให้เพิ่นก่อนพี่น้อง อืม ถ้าสามีหัดกินหมูกระทะครั้งแรกก็แซ่บกันนัวเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวกัญญากะ เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ฝากติดตามคลิปต่อไปให้สาวกัญญาในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาเล็กๆน้อยๆได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปจ้ะ มื้อนี้ก็พาสามีหัดกินหมูกระทะพี่น้อง เพิ่นก็แซ่บหลายพะนะคลิปนี้สาวกัญญากะ ฝากไว้เท่านี้เนาะค่ะ ติดตามคลิปต่อไปให้สาวกัญญาในเด้อจ้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดี Bye bye. Ciao.
สวัสดีโอ้เอาไหมมิน <laughs>